เอาไปกันต่อครับผม เฮ้ย
ลุกขึ้นมาโยกได้นะคะช่วงนี้นะคะ
คนโสดมีไหมเสียงคนโสดมาในเวทีครับผม เอา one two three four เฮ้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  เอาไปไหมจ๊ะ อยากจะเดินเข้ามาแต่เธอไม่ใช่ฉันละลายละลายละลายอยากจะกินยิงเธอไม่ทำเธอจะไม่ได้มาทำไมใช่ไหมด้วยไม่ชอบเลย บอกฉันให้ฉันได้หาให้เธอไม่ได้รักไม่ใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนที่ฉันนั้นมันไม่มีรักใจนั้นไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครก็ว่าได้กับสิ่งที่หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไม่จบเพราะในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเราได้ทิ้งความกันเธอแล้วใจฉันมีบอก เธอเดินเข้ามาในวันที่ฉันไม่มีอะไรเธอจะรักไม่รักในวันที่ฉันไม่มีอะไรดีเธอจะดีไหมดีตอนที่ยังอยู่ลำบากในข่าวอยากมาแพ้เงินทองไม่พอฉันเดินมองมันสิ่งภายนอกหรือมาเป็นสิ่งภายในเราไม่อยากทิ้งใจมองที่เธอยังไง อันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจฉันให้เธอไม่จบเพราะในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งว่างกันทำให้หัวใจฉันมีโปรด โอ้แรงไม่ตกเลยนะคนนี้นะสุดยอด
กินเหล้ายี่ห้ออะไรถามพี่เขาได้ไหม
ไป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 เอวเอวมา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 เฮ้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 โอ้โห
สู้เขาสู้เขา
ฟิว
เธอเดินมาก็พอจะรู้ว่าเธอน่ะมุกใจมองเธอมองมองฉันจ้องฉันตาเป็นเราฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอา
เอามาเอามา
ไม่อยากจะรู้จะรู้ว่าเธอพูดว่าฉันไม่ได้รักใครก็ไม่ได้มีใครเราอยากจะบอกว่าคนที่ฉันนั้นมันก็มีแต่เราจึงเรามาดีว่ามาฟังกันที
ฟังที
เห็นฉันเดินมาก็น่าจะอยากจะหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นเรื่องที่ความกันทำไมหัวใจฉันมีโท
เธอเดินเข้ามาในวันที่ฉันไม่มีอะไรเธอจะรักยังไงในวันที่ฉันไม่มีอะไร
จริงเหรอ เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพ่อก็อยู่ลำบากข่าวยากปากแคลนเงินทองไม่พอใจเธอบอกกันที่ภายใน
อ้าวพ่อใคร เรื่องสิ่งภายใน
มองกันที่ภายในเธอมองกันที่ใจมองไม่ถึงภายใน
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด ชีวิตตอนนี้มีแค่เธอเท่านั้นใครที่ว่าแค่เธอนั้นใจฉันมีพอ หน้าตาไม่ดีแต่ฉันนั้นมีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปทำไมในชีวิตตอนนี้มีแค่เธอเท่านั้นโลกไม่ทิ้งว่าแค่เธอนั้นใจฉันมีพอ
ทำนี้กันต่อ
กลับมากลับมา
ทำนี้กันต่อ
เย้
ทำนี้ทำนี้ ทำนี้ทำนี้
เสียงแรงด้วยครับ
สุดยอด
ชุดใหญ่เลยให้ลูกพี่แฮ่เอาไปไหนแล้วอ่ะอ๋อไปนู่น
อ่า ไปไหนแล้วอ่ะไปไหนแล้ว
โอ้ลูกพี่ผมไปแลกตังค์อยู่เออ
อ่า
นี่ เตรียมไปแบงค์พันสี่ห้าใบ
บอกพี่เขาก็ได้นะ
พี่ก็ไปเตรียมแลกแบงค์ยี่มาเลยนะครับวันนี้แจกกันตีสี่ ไม่ต้องห่วง
ถ้าเกิดว่าแบงค์ยี่หมดแล้วใช่ไหมคะ แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยมาด้วยก็ได้นะคะพี่
พี่บอกใจเย็นนะเออถ้าอยู่
อ่า ยินดีต้อนรับสมาชิกเพิ่มเติมด้วยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เราสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ฝากไว้ด้วยสำหรับสกาล่านะใครที่มาแล้วไม่ได้เช็คอินนะครับเช็คอินกันเลยนะครับแล้วก็กดไลค์ในเพจ
ครับ อ่าฮะ
Facebook ของสกาล่าด้วยจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแล้วก็กิจกรรมสุดสนุกของทางร้านเรา
ครับผม อ่าฮะ
นะครับบอกเลยว่าดนตรีสดสนุกนี้ทุกๆวันนะครับพร้อมด้วยโปรโมชั่นดีๆน่าสนใจมากมายเลย
จ้ะ
อาหารก็อร่อยทุกเมนูกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
อ่ะช้าๆพอให้ฟังกันบ้างแล้วกันนะครับช่วงนี้นะฮะ
กับเพลงเก่าๆกันสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะคะช่วงนี้นะจ๊ะ ร้องได้ไม่ต้องร้องนะคะฟังอย่างเดียวก็พอ
เฮ้ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ
อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลอ จนเพลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสุดที่มี อยากเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะหน้ายิ้มให้ด้วยสายตา คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่าง และมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ของ ไป เจ้าที่หัวใจ เขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟน
ยังไง
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ สุดยอด เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืนอ้อมแขน
ถูกใจเอ๊ เอาซะหน่อยนะ
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระไม่เขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ขอบคุณสำหรับแม่หนุ่มด้วยนะคะจากสาวสวยด้านนี้
อ่ะชนแก้วกับนักร้องสาว
ยอมอยู่ข้าง
แหม
แต่ไม่ขอเป็นสำรอง
เดี๋ยวก็เมาหรอกน้ำเปล่า
ขออย่าได้มองความซื่อลังเลว่าง่าย เมื่อเราเจอกันข้ามพรหมลิขิตก็อย่าใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ ต้องเจียมตัวว่าเราคือใคร แค่รู้ใจ ไม่ใช่แฟน ขออนุญาตจีบจีบเอาจีบจีบเอา จีบนิดหนึ่งพอนะคะ
น้องบอกแข็งปีเลย
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
อ่ะชนกับพี่ก็หน่อยชนกับพี่
เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืนอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระไม่เขตอ้อมแขน
มาแล้วไปแล้ว
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ Come on
เจียลักกี้เจียลักกี้ สุดยอด เฮ้ย
คนไม่ใช่แฟน
คนไม่ใช่ ยังไงจ๊ะ
ทำแทนก็ได้
ได้ไหม ได้ ไปไหนอะ
เอาอยู่นี่พี่อยู่นี่พี่พี่อยู่นี่พี่เอออยู่นี่ ขอบคุณค่ะ
นอกจากเป็นลูกค้าแล้วเป็นตลกด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยพี่คะไหนๆก็ ค่ะแล้วก็ให้เขาหมดไปซะจะไม่ต้องเดินหลายรอบอะไรนะคะ
บุษบาบุษบาแหม
สบายให้หน่อยอ่ะ
ถูกใจเลย
เดี๋ยวเราจัดให้เดี๋ยวโน้นเลย
ต่อเพลงนี้ต่อเพลงนี้เดี๋ยวผมจัดเพลงนี้ก่อนจัดด้วยใจเลยนะครับผม
โอเค ขอบคุณ
ช่วยกันนะฮะ เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องกา
มาแล้วขยันเดินซะด้วย
ร เออสงสารพี่เออหลบหลบหน่อยพี่โอ้เข้าหน้า เฮ้ยไปเอากระสอบมาใส่หน่อยนี่ดูน่าจะเยอะนะ ที่ฉันได้รู้ว่าเธอมีเขา อยู่แล้ว เธอเก็บความลับไว้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายลงฉันอยู่เหมือนบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคนว่าไง เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นช่วงของเธอฉันไป ดีกว่าอยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสองใจแล้วตามันดีตั้งแต่เริ่มแล้ว สบายแล้วแก้วกูด้วย โอ้ เอาพร้อมกัน ด้วยความไม่จริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายลงจะอยู่ มันบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน ไปมา เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที จะเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นช่วงของเธอฉันไป ดีกว่าอยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกสอง ใจ เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้ สักที เธอเป็นที่สองของใครฉันไม่ต้องการเธอต้องเป็นช่วงของเธอฉันไป ดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร จะคุยเลยสนใจรับรอง นะเรื่องเลย เสียงให้ดังๆครับผมขอบคุณครับ อ่ะต่อเนื่องกันกับที่แนะนำกันไว้ครับชาวร็อกเก้าสิบต้องเพลงนี้มา เจ็บและช้ำมากี่ครั้ง พลาดและพลั้งมากี่หน หากจะเป็นเธออีกสักคน มันก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ หากเธอคิดทำกันนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่ อีกนานที่นั่น หากเธอตายก็ตายไปแล้ว เจ็บอีกทีสักเท่าไหร่ ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง ที่ช้ำแบบไหน ไม่เห็นมันตายสักที อยากว่าเธอ แต่ก็ทนมันได้ทุกที ทุกที ใจยังเป็นและร้องชื่อรักคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย แอบใจพี่เนี่ย อ่ะตอนนี มาสาวๆหากเธอคิดทำอย่างนั้น หากเธอทิ้งกันก็คงตามใจ เจ็บยังไงคงไม่ตายเพราะฉันต้องอยู่ ให้ได้ หากเธอตาย เจ็บอีกทีสักเท่าไหร ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้ง จะทำอย่างไรไม่เห็นมันตายสักที อยากว่าเธอ แต่ก็ทนมาได้ทุกที ทุกที ใจมันแกร่งและพร้อมจะรักคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย โอ้โหโอ้โหลิ้นแข็งเลยนี่นี่ข้างล่างก็ไม่ยอมนะเออ เอามา ใจมันแกร่งและพร้อมจะรักคราวนี้ฉันคง ไม่ตาย